กระดูกมันประสานเร็วๆอะค่ะ
กระดูกตรงไหนประสาน
เนี่ยตรงนี้เพราะกระดูกมันร้าวค่ะไปตรวจไปเอ็กซเรย์หมอครั้งหมอบอกกระดูกยังไม่ติดเลยเดี๋ยววันที่สิบแปดจะไปเอ็กซเรย์ใหม่
อืม เหรอ อืม
หมอบอกถ้าหากว่าไม่ติดคราวนี้ก็ต้องใส่เฝือกแข็งแล้ว
เหรอโอ้โห
ค่ะ
อืม อืม อืม
เดินแล้วขามันพลิก
อืม มันพลิกเองเหรอ
ค่ะ
งั้นเหรอ เจ็บปวดไหมข้อ
เดี๋ยวอันนี้ตอนนี้บวม
ไม่ต้องไปมองมัน ถามว่าเจ็บปวดไหมข้อ
ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยเจ็บนะ
ไม่ค่อยเจ็บ
ค่ะ
ทำไมถึงบอกว่าเดินไม่สะดวก
ค่ะคือว่าตอนนี้แบบมันแต่สองเดือนแล้วค่ะก็เดินมันแต่กลางคืนมันจะตุ๊บๆหน่อย
เหรอ
ตุ๊บๆที่กระดูก
ตอบคำถามไม่ดีนะ อยากจะให้ผมช่วยอะไรก่อนหมายเลขหนึ่งชื่อ
ให้กระดูกประสานให้เร็วที่สุดที่ขา
ไอ้นั่นเป็นเรื่องของหมอเรื่องเวลา ครับ
ค่ะให้หาย
เอาประสานเอาประสานเดี๋ยวนี้ไหม
ค่ะ
ถ้าผมให้ประสานเดี๋ยวนี้ถามว่าจะรู้ได้ไงทีนี้ว่ามันประสาน
เดินคงไม่เจ็บมานี่บางครั้งยัง
โอเคเดินคงไม่เจ็บ
ค่ะ
อ่า เดินคงไม่เจ็บนะ คำตอบคือเดินคงไม่เจ็บเนาะ ดูซิว่าผมจะประสานให้ไหมได้ไหม ถ้าประสานได้ห้าม เรียกหรือว่าตราคนตราหน้าคนหัวงอกว่าผู้พิเศษห้ามนะ
ค่ะ
เข้าใจไหม ห้ามเรียกว่าเรียกผมห้ามขานชื่อผมว่าคุณหมอไม่เอาผมไม่เอา
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
แล้วก็ห้ามพูดคำว่ารักษา
ค่ะ
เพราะมันไม่ดีอยู่ตรงนี้หัวฝ่าเท้าเนี่ย
ค่ะ
จะไปรักษาไปทำไมเนาะให้มันออกไปนั่นเองเนาะโอเค
ค่ะ
ดูซิถ้ามันออกไปจริงแล้วจะเดินได้ง่ายใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าประสานได้จริงมันต้องเดินได้สะดวกใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่ากระดูกมันแตกร้าวเนี่ยหมอเป็นคนพูดใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ใส่เฝือกมาในเรื่องหมอให้มาใช่ไหมครับโอเคกี่ตังค์เนี่ย
ค่ะ ไปรักษาทั้งหมดก็ไอ้นี่เจ็ดพันกว่าบาทนะครั้งแรก
นี่นะเจ็ดพันกว่า
ค่ะ ครั้งแรกแล้วหมอก็ให้ยาไปเอ็กซเรย์ด้วยแล้วก็ใส่เฝือกอันนี้แล้วก็ยาทาไอ้เกี่ยวกับแคลเซียม
หมดไปแล้วเจ็ดพันแล้ว
ค่ะ
กี่ปีมาแล้วที่ว่าเนี่ย
สองเดือน
สองเดือนนะสองเดือนหมดเจ็ดพัน
ค่ะ
ดูสิที่ผมช่วยนี่กี่นาทีกันเนี่ยเนาะ หายใจวะอืม อืม อืม ดูสิมันจะเดินได้คล่องไหม เดินได้คล่องเดินได้สะดวกตามที่ต้องการไหมเนาะหายใจยาวนะ อืม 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 โทษครับหายใจไว้ปุ๊บซึกนี่เห็นไหม อืม อันนี้มันเป็นพลังงาน พลังงานที่บริสุทธิ์ โอ้มันจะต่างกันกับอย่างอื่นเยอะแยะอืม ไม่ต้องขยับมากผมผมพลิกเข้าไปเลย อืม เห็นไหม แป๊บแป๊บแป๊บ ปึ๊บ อืม แป๊บลึกอืม นี่แน่ขยับเองดูสิ น่ะ อืม ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วแปลว่า
เบา
เบาเลยอ่ะ แค่นี้ก็ยิ้มแล้วเนาะ ยังไม่ได้เดินเลยเนี่ย ถ้าเดินแล้วก็ร้องเพลงได้ด้วยถ้างั้นเนี่ย อืม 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 โอ้ทาขมิ้นเหลืองหอยเลย
ถ่ายยาเขาคิชกูฏด้วยค่ะ
เหรอโอ้โห
ใครว่าดีเอางั้น
ยา ยาจากเขาที่เขายาวิเศษเลย ที่นี่ไม่ต้องทาอยู่ทายาเลยไม่ต้องมีอะไรเลยเนาะ มีแต่กำปั้นกับหัวใจแท้ๆ อืม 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 ตอบคำถาม ทำไม อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมเห็นไหม แค่นี้ก็ เดินเลยโยม ไอ้พวกนี้ทิ้งไปไกล เดินเลย อ้าวไม่ต้องขอแล้ว จริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ หิ้วไปด้วยเนาะ หิ้วไปด้วย เอา
ค่ะ
เดินแรงๆเดินมันขาดขึ้นเข้าไปเลย เดินแบบไม่มีอะไรถ้ามันไม่เจ็บอย่าไปขยกขยะ
ค่ะ
เออ อืมมายืนตรงตรงนี้ ยืนตรงไว้ งอเข่าเตะสะบัดดูสิ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเออ ยืนข้างนี้ข้างนั้นเตะดูสิ เออ
ข้างนี้ตึงค่ะ
เอออย่าพูดอย่าพูด
ค่ะ
ผมจะรู้เองหมดร่างกายนะเออ
ค่ะ
ทำไปเตะไปเออ เออเออฟังให้ดีตรงนี้นะ
ค่ะ
ฟังให้ดีนะ ลองยกข้างนี้ไว้สิ กระโดดไปงี้เป็นกบงี้ได้ไหม เออเออ เออ เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
แปลว่าหายแล้ว
ดี ค่ะ
ก็ต้องการหายเจ็บใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
จบไหม จบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแล้วเสียไปเจ็ดพันบาทอันนี้ไม่ต้องเสียอะไรเลย ยังไม่ได้เสียอะไรอยากจะเสียไหมเนี่ยอยากจะจ่ายไหม อยากจะจ่ายก็หมุนตู้มันก็ใส่ซองอ๋อใส่แล้ว
ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ่าใช่ไหม
ค่ะ ตอนนั้นขาข้างซ้าย
เอาอะไร ใจเย็นเอาหายใจ <laughs> อย่าไปขาข้างซ้ายเดี๋ยวมันดีหมดแหละอืมหายใจไว้ อืม โทษครับเนี่ยมันมาจากนี่มาเนี่ยโทษครับ หายใจไว้ เอออึ๊บ อ่ะ มันจะหายใจโล่งด้วย ปึ๊บอึ๊บ แค่นั้นเองโยมเอ้ยตายเดินวิ่งได้เลย หมดไหมเบาไหม รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ ระวังของ
<laughs> ไม่เหมือนของแพง
เห็นไหม
ค่ะ
วิ่งดูสิ วิ่งให้มันรู้ไปเลยวิ่งเลย ปับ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 เลย
ของ
ให้มันเป็นเสาสิบแปดไปเลย โอเคไหม
ค่ะ
ชัดเจนเลย
ค่ะ
รู้ว่ามันหายได้ไงเอาไงอีก มีมืออีกเหรอ
มือนิ้วล็อกเนี่ยค่ะ
นิ้วล็อกนิ้วไหนล็อก
เนี่ยนิ้วนี้ค่ะเนี่ยบวม
อ่าคำเหยียดคำเหยียด ไม่เห็นจะล็อกเลย
ตอนกลางคืนเนี่ยมันกำไม่ได้เดี๋ยวแข็งเจ็บไปนี่ยังบวมค่ะ
อ่าพอกลางคืนกำไม่ได้นะอ่าพอ กลางคืนกำไม่ได้เพราะฉะนั้นคืนต่อไปนี้มันจะรู้เองมีคำตอบเอง
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ต่อไปนี้มันจะเบาแขนนะดูนะ
ค่ะ
จะทำให้มันเบาได้ไหม หายใจวะ กระดูกพรุน มันพรุนตรงไหนกระดูกอ่ะ
ก็ไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลธนบุรีไปตรวจเช็คเขาบอกกระดูกพรุน
เออ แล้วเขาทำยังไงทีนี้อ่ะ
เขาก็ไม่ได้ทำสิเพียงไปไปไปตรวจแกนกระดูกอะค่ะหมอบอกแกนแกนกระดูกพรุนนะต้องพยายามไปทานปลาทานอะไร
อ้าวแล้วไงต่อ ก็จะไปต่อไง แค่นี้เอง
หาแล้วต้องทานแคลเซียมเยอะๆนะอย่าไปโดนอะไรเขาว่าอย่างเงี้ย
ใช่ เออ อย่าไปโดนอะไร
หาอย่าเพราะกระดูกมันจะบาง
ฟังฟัง อย่าไปโดนอะไรอย่าไปโดนฟังอย่าไปโดนอะไร
คืออย่าไปพลิก
ฟังฟัง
ฟังครับ
อย่าไปโดนอะไร เขาพูดงั้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจะมีไว้ทำหาอะไรไม่ต้องโดนอะไรอ่ะ
<laughs> ให้เราฟัง
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ค่ะ
มันคำพูดมันฟังไม่ขึ้น
ค่ะ
อย่าไปโดนอะไรจะไปทำอะไรได้ทั้งนั้นอ่ะ จะไม่ให้โดนอะไรเลยอ่ะ คิดเป็นไหมพวกเรา พวกเราคิดไม่เป็นต่างหากนะเห็นไหมครับ มันต้องมีโดนมันทุกอย่างไม่เป็นไรทำได้ไหมทีเนี้ยอ่า
ค่ะ
ไปนั้นวิ่งเจอควายชนควายจะไม่เป็นไรดีไหม มันต้องอย่างนั้นเลยครับนี่ใช่ ถึงจะเป็นของแท้ของจริง จะไม่ให้โดนอะไรจะไม่ให้กินอะไรโอ้แย่แล้วครับใช่ไหมอืมหรือไปกินแคลเซียมแคลเซียมอยู่ไหนแคลเซียมมา จะเคี้ยวให้ดูแคลเซียม มันอยู่ตรงไหนแคลเซียมรู้ไหม รู้ไหมแคลเซียมมันคืออะไรอยู่ตรงไหนรู้ไหม
อยู่ที่กระดูกปลาใช่ไหมคะ
อยู่กระดูกปลานะ
อยู่ที่
ไปไปกินปลาเยอะๆถ้างั้น
ทานปลาทานปลาเยอะๆใช่ไหมคะ
ไปกินเยอะๆถ้างั้นนะ
<laughs>
ไม่กินยังไงกระดูกปลาเลยไม่เอาโอ้ยพอเลิกพูดได้แล้วล่ะเลิกพูดนั่นนะนะ เข้าใจไหมครับเอาที่มันเบาเดี๋ยวนี้ดีกว่าเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเบาไหมเนี่ย อืม เบามือดีไหมนะ
อ่า เบาค่ะ
เห็นไหม ต้องกินแคลเซียมกินแคลเซียมไหมเดี๋ยวนี้ ต้องไปกินแคลเซียมไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กินไหมเนี่ย
หาย
ตกลงเบาแน่นะ
หาย เบาค่ะดีขึ้น
ใช่ไหม
ค่ะ
ลองเปรียบเทียบซ้ายดูสิ
ค่ะ
เท่ากันหรือยัง
ค่ะ
เท่ากันหรือยังอย่าฆ่าฆ่าเท่ากันหรือยัง
เท่ากันค่ะ
เห็นไหมต้องกินอะไรไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
โถ่เอ้ยพอเลยจบข่าว
<laughs> ก็คืนมือชอบชาทั้งสองมือ
อย่าไปชอบมันของไม่ดีนะบอกแล้วคืนต่อไปนี้ค่อยว่ากัน
ค่ะ ค่ะค่ะกลางคืนชาอ่า
เออ คืนต่อไปนี้มันจะเป็นคำตอบบอกแล้วไง
ค่ะค่ะอ๋อ
เออ เออ แล้วคืนที่ผ่านมาผมจะรู้ได้ไงที่ไหน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
คืนเมื่อกี้ผมบอกว่าคืนต่อไปนี้คอยดูนะมันจะไม่ช้าด้วยนะว่าไป
ค่ะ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 
เมื่อคืนที่ผ่านมาผมไม่รู้หรอก
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ผมบอกแล้วมันจะเบาอ่ะ
ค่ะเบา
เบาจริงไหมล่ะ
เบาจริงค่ะ
มันก็บอกแล้วเออเดี๋ยวนี้มันเบาจริงคืนต่อไปนี้มันก็จะไม่ชา
ค่ะ
ต้องรอคืนต่อไปนี้
ค่ะ
จึงจะมีคำตอบสุดท้ายใช่ไหมล่ะเออต้องคิดยังไงเป็น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เออ แค่คิดเท่านั้นเองนะโยมเอ้ยเราจะมีแต่ความเชื่อเขาระวังโง่นะเสียหายไปแล้วเจ็ดพันกว่าบาทเห็นไหม พอเชื่อเขานั่นแหละเอ็นเตะยังไม่เจ็บอะไรเลยอ่ะจริงอย่าไปอย่าไปโดนเลยนะโทษทีเขาบอกใช่ไหมโดนเตะไม่เจ็บหรอ อ้าวใส่จางเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
ค่ะ
เจ็บไหมเนี่ย อย่าว่า เจ็บไหมที่ผมเตะอ่ะ
เจ็บ
เจ็บยังหัวเราะอยู่เนาะ ที่จริงเจ็บมันต้องร้องไห้นะนี่เจ็บแล้วยังหัวเราะอยู่ แล้วว่าเจ็บไม่จริงเลย เอา เอาความขำขันกลับคืนบ้านไปเนาะจะได้สบาย เออ ขบขันกันบ้างแต่ละวันแต่ละวันนะ อย่ามองงกงกงกหาแต่เงินนักหาได้ก็ไปให้ ใช่หรือเปล่าที่ว่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
งกงกหาแต่เงินหาได้ไปให้เขาหมดเจ็ดพันไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ว่า เห็นเห็นเนี่ย ผมคว้างทิ้งกลางอากาศเลย ไม่เอาหรอก ลูกสาวผมเสียไปเยอะตั้งแยะแค่เดินพลิกขาเท้า
ค่ะ
ช่างมันเชื่อไม่ได้ สุดท้ายต้องเจ็บตัว ต้องไปโดนเข้าเฟือกอีกโอ้
อ้อ
นี่เขาเรียกใกล้กลิงด่างลูกสาวผมนี่แหละ
<laughs>
ก็แค่นี้เองจริง จะได้รู้จักดีเหมือนกันมันจะได้มีประสบการณ์ ว่าของจริงอยู่ใกล้ตัวไม่เอา แต่เจอของเทียมใช่ไหม อ่าพอใจไหมครับเบามากไหมครับ
ค่ะ
อ่ะ ผมใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีรู้ไหม
ประมาณสักสิบนาที
ประมาณสิบนาที
ค่ะ
เอาสิบห้านาทีก็แล้วกัน
ค่ะ
อืม หายไปกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
เอาเขียนชื่อไว้ด้วยฮะ นั่น นั่น นั่นแหละ
มองไม่เห็น
มาเตรียมพร้อม มา